คุณแอนจักรพงษ์ จักราจุฑาธิบดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการ บริษัท JKN โกลบอล กรุ๊ป จำกัด มหาชน หรือ JKN เจ้าขององค์กร Miss Universe กล่าวถึงความคืบหน้าของธุรกิจองค์กร Miss Universe ว่า ขณะนี้มีประเทศเจ้าภาพสำหรับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ต่อจากประเทศเอลซัลวาดอร์เป็นที่เรียบร้อย โดยเป็นประเทศมหาอำนาจทางความงามที่มี Miss Universe มาแล้วมากกว่าหนึ่งคน คุณแอนเผยอีกว่าสาวๆผู้เข้าประกวด Miss Universe ปี สองพันยี่สิบสี่ อาจต้องเตรียมพูดภาษาสเปนเอาไว้บ้างการประกวดนางงามจักรวาลหรือ Miss Universe ถือเป็นเวทีบิวตี้โอลิมปิกยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งของโลกโดยมีตัวแทนสาวงามเข้าประกวดจากประเทศต่างๆ กว่า เก้าสิบหก ประเทศทั่วโลกและมียอดผู้ชมการประกวดแต่ละปีมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคน ได้เข้ามาช่วยส่งเสริมศักยภาพการดำเนินธุรกิจของกลุ่ม JKN ให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ทางเรามีความยินดีที่พันธมิตรจากประเทศละตินอเมริกา ตอบรับในการเป็นเจ้าภาพจัดการประกวด Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความนิยมในการประกวด Miss Universe และความเชื่อมั่นในการดำเนินธุรกิจของเรา โดยจะมีการประกาศรายชื่อประเทศเจ้าภาพการจัดประกวดครั้งถัดไปบนเวทีการประกวดรอบชิงชนะเลิศ Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ที่เมืองซานซัลวาดอร์ประเทศเอลซัลวาดอร์วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ Hosting Fee หรือรายได้จากค่า license ที่เรียกเก็บจากประเทศที่เป็นเจ้าภาพจัดการประกวด Miss Universe เป็นอีกหนึ่งรายได้หลักที่สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของแบรนด์ Miss Universe ที่ได้รับการยอมรับจากคนทั่วโลกทั้งนี้จากการที่บริษัทได้มีการเรียกเก็บค่า license ทั้งประเทศเจ้าภาพในปีนี้และบางส่วนที่เป็นของการจัดประกวดของปีหน้าเป็นการล่วงหน้าตามเงื่อนไขของสอัญญาส่งผลดีต่อกระแสเงินสดจากการดำเนินงานให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นโดยบริษัทจะสามารถรับรู้รายได้จาก hosting fee ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้โดยทางบริษัทได้ประมาณการรายได้จากการเก็บค่าเป็นเจ้าภาพจัดการประกวดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นจำนวนเงินกว่า สองพัน ล้านบาท ส่วนการประกวด Miss Universe ในปีนี้ที่จัดขึ้นที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ยังเป็นโอกาสให้กับบริษัทที่จะสร้างรายได้ในด้านอื่นๆทั้ง production fee รายได้จากการรับจ้างผลิตงานประกวด broadcast fee รายได้จากการให้ license เผยแพร่สัญญาณการจัดการประกวดในแต่ละประเทศ ticket sale รายได้จากการจำหน่ายบัตรเข้าชมการประกวดทั้งงานอีเวนต์และทางออนไล Sponsorship Fee รายได้ที่เกิดจากผู้สนับสนุนการจัดการประกวด เป็นต้น จึงมั่นใจว่าเป้าหมายปีนี้จะเติบโตได้ตามแผนที่วางไว้ นอกจากนี้บริษัทยังมีแผนธุรกิจใหม่ที่เป็นการต่อยอดแบรนด์ Miss Universe ครอบคลุม ยี่สิบสี่ กลุ่มธุรกิจ ทั้งที่ได้ดำเนินธุรกิจไปแล้ว เช่น Miss Universe Beverage Miss Universe Skincare และ Miss Universe Travel และกลุ่มธุรกิจที่เหลืออาทิ Miss Universe Museum Miss Universe Apparel Miss Universe Hotel เป็นต้น ซึ่งอยู่ระหว่างการเจรจากับพันธมิตรทางธุรกิจจากทั่วโลก คาดว่ากลุ่มธุรกิจเหล่านี้จะสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องให้กับบริษัท JKN Global Group จำกัด มหาชน